สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตอกขามแป เป็นร้านเก่าแก่ของเมืองขอนแก่นเลยจ้าน้ำนัวนัว เพิ่นก็มีผัก มีพริกเผาให้พร้อม แต่กะปิเราซื้อเองจ้าพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเพิ่นสิบ่ได้เอากะปิให้กินร่วมกันจ้า นี่แหละจ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว ที่แซ่บที่สุดของเมืองขอนแก่น อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของแอดมินจ้า เพิ่นมีลูกชิ้นให้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าแอดบ่มักกินลูกชิ้นจ้า ก็มักกินแต่เนื้อสด เส้นเหนียวนุ่มเด้อจ้าเดี๋ยวสิตักให้เบิ่ง ให้หลายพร้อม50 บาทจ้าพี่น้องเนี่ย ธรรมดา เบิ่งเส้น เพิ่นให้หลายคักปานใดเบิ่งดู ธรรมดาก็กินบ่เบิดจ้า ถ้าผู้ใดย้านบ่อิ่มก็กินพิเศษ สั่งพิเศษ พิเศษ60 บาท ผักก็มีโหระพา พริกจี่ ถั่วงอก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตอกขามแปจ้า มาเด้อจ้า กินนำกันจ้า